ถั่วลันเตา เจ้าเจ้าบ่เคยเห็นบ่ ฮะ เนี่ยถั่วลันเตาละเนี่ย เลี้ยวซ้าย ท่านั้นท่านั้นขีดตม ท่านั้นขีดตมหลายเลี้ยวซ้ายเลยเออเลี้ยวซ้าย ลองลองดมมึงดู
แม่น
อ่าเด็ดแล้วก็ดมมึง นี่ครับพี่น้อง ใส่แมนบ่
แม่นอยู่
อ่านี่ครับอันนี้ก็หัวหน้านุ่มครับผมนุ่มนครพนมครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆอีกทีนึงครับผม
กินแปลกๆ
ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคน แมนบ่ล่ะ แมนบ่
แม่นอยู่แต่กลิ่น
อ่าเดี๋ยวโชคชัย
พิสูจน์ด้วยเจ้า
ไว้โชคชัยจะเบิ่งนะครับอ่ามานี่ก็เดี๋ยวขออนุญาตปลดอันนี้ก่อนครับ ผ้าปิดจมูก ก็ซูมานะครับทางนี้เพิ่นเอิ้นซูมาหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ หยังซาเมียบ่
ไปแล้วเห็นเขียนมาแล้วนั่นเนาะ
นี่ครับพี่น้อง ก็งามๆครับ แม่นอยู่ดอก
กลิ่นมันแปลก
แม่นเลยล่ะครับนี่ แม่นผักชีสร้างบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นผักชีสร้างครับพี่น้อง นี่แหละครับ กำลังงามๆเลยครับ แต่ว่ามื้อนี้จะพาพี่ๆน้องๆไป อ่าพุ่นครับ
ๆใส่บ้างเด้
พุ่นครับทั้งพุ่นครับ มองทีเคยไปพุ่นละครับเดี๋ยวจะไปเอาหอมหัวใหญ่นะครับมื้อนี้ครับอ่าแม่นแม่นตรงนั้นล่ะ
ฟังนะ
เดี๋ยวจะเดินทางตอนนี้ก็มาถึงไร่หอมหัวใหญ่แล้วนะครับ
ต่อครับผม
นี่ครับพี่น้องก็ เพิ่นได้ทำการเก็บไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ จะโดนฝน โดนฝนก็ ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ วันนี้ก็มากับหนุ่มนครพนมนะครับ ไอ้ที่เป็นต้นนี่เอาบ่ เป็นต้นก็เอาดีเด้เดี๋ยวค่อยมาเอาที่หลังเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเอาที่หลังนี่เอามองนี่แหละนี่เพิ่นเหลือไว้ให้นี่ พอดีเลยครับนี่ครับพี่น้องงามๆเลยครับนี่ เดี๋ยวจังพาพี่พาน้องมาถอนเอานะครับ นี่ครับพี่น้อง ครับเป็นห้อยเหยียบครับผมแต่กับเอาได้คือเก่าครับ อันนี้ยังดีๆอยู่ครับ อันนี้ครับเป็นห้อยหน่อยนึง อ้าว เสีย ครับนี่ก็ผลงานนะครับ ก็ย่างมาประมาณ ยี่สิบนาทีได้นะครับ ผมก็ทั้งถ่ายคลิปน้ำแล้วก็เก็บน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็น หอมนะครับที่เก็บได้ ของหัวหน้าเพิ่นก็จะได้หลายกว่าของผมนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับผมก็ เก็บได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ จะขึ้นอยู่น้ำปลาครับเนื่องจากเพิ่น เพิ่นเก็บบ่ดีนะครับ นี่ครับแม่นเบิดเลย ครับนี่ครับหมองป้านี่เพียบเลยครับ เดี๋ยวให้หัวหน้าเพิ่น อ่าลองเก็บนะครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องโอ้โหหัวยังไงเลยครับนี่ ใหม่ๆเลยครับ แต่ก็ถือฝนแล้วนะครับฝน ฝนตกใส่ โอ้โห มองหันกัน มีตัวนี้ นี่ครับพี่น้องปาดหัวบักใหญ่นี่ ใหญ่เลยครับยังใหญ่เลย นี่ครับพี่น้อง เอา เต็มสอบเลยละครับมื้อนี้หัวหน้าเพิ่น นานๆจะได้มาที่ก็เอาจัดเต็มนะครับ โอเคเนาะ เอาละซ้ำนี่ละเดี๋ยว
รอกลับก่อน
ไปเอาเอาใบมันบ่
เอาเอา
เอาใบมันพร้อมนะครับ ครับก็ มื้อนี้ก็พา มาหาหอมหัวใหญ่น้ำกันนะครับ ก็ได้ผู้ละ หลายเติบนะครับ ก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะครับมีเวลา มีเวลาว่างก็มาเอาไว้นะครับบ่เสียหายครับดีกว่า ปล่อยเวลาไปให้เปล่าประโยชน์นะครับ ก็เอาไปไว้ เอาไปไว้อยู่ครัวนะครับเพื่อจะได้ให้หมู่เพื่อนได้กินพร้อมแล้วก็เจ้าของได้กินพร้อมนะครับ ก็เฮ็ดได้หลากหลายเมนูครับสำหรับหอมหัวใหญ่ครับ เดี๋ยวก็จะได้ไปเอาใบนะครับพี่น้อง ไปเอาต้นมันนะครับต้นไอ้ต้นที่ ที่เพิ่นปล่อยถิ่มไว้นะครับ ก็จะไปถอนเอาเลยนะครับ
โอ้โห บุญเอาถุงมาใส่กันเนาะ
ครับนี่ครับเป็น ต้นหอมนะครับ ที่คล้ายๆกับมันมันบ่เป็นหัวเนาะ แม่นบ่
มันบุเป็นหัวมันบุใหญ่
หัวบ่ใหญ่ครับเพิ่นก็เลยปล่อยไว้เลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง เริ่มเริ่มห่อนแล้วครับพี่น้อง ครับนี่ครับ โอ้นะครับพี่น้องงามบ่ นี่ครับ เลือกต้นเอาน้ำบ่เอาใบมันน้ำก็ได้ พอแล้วบ่
ครับ
ในมือนี้ก็โอ้ได้หลายครับพี่น้อง นี่ครับผลงานในมือนี้ก็ มา พาพี่พาน้องนะครับมา เก็บ หอมหัวใหญ่นะครับกับหัวหน้าหนุ่มหนุ่มนครพนมครับ การในคลิปนี้ก็ได้หลายเติบครับ หัวหน้าหนุ่มนี่ก็คือเก่าแหละครับมาตรฐานมันแบบเก่า <laughs> ได้หลาย
ได้ครับถือว่าได้หลายครับมันนี้
ครับผม ผมกับทั้งไทยคลิปน้ำกันนี่ได้ซ้ำนี่แหละครับ ถุงอาขาดแล้วนะครับนี่เดี๋ยวต่อไปต้องเอาแบบนี้นะครับ นี่ก็ได้หลายเติบครับ พอได้กินครับผม นี่ก็เป็นต้นหอมครับพี่น้องก็พอได้ครับผม ครับในคลิปนี้ก็โชคชัย อินไทยแลนด์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ พี่ๆน้องๆนะครับค่อยติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับให้พี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม ผมและก็หนุ่มนครพนมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> โอ้มื้อนี้คักอยู่ ได้หลายเติบครับ เอาไหนก่อนเฮาเอานี่ไปก่อนตัว ไปพร้อมกันเลยเด้อ
ไปครับพร้อมกัน
ไปเลย อ่าลืมกล้องครับ ต้องเอากล้องอีกได้บัดเนี่ย อ่ะไปพี่น้อง